สวัสดีนะครับนะ 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning afternoon evening good night นะนะนะชาลิตินะครับ มันยั่วมันเย้านะ ตัวเลขของหมอฤทธิ์ผ่าดาวเศรษฐีนำโชคลาภใหญ่ในชนะสา ล้านล้านประจำในวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 นะครับ ตัวเลขซึ่งคำนวณจากดวงดาว บนท้องฟ้า ใช้ระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาว มีความแม่นยำ 95% ที่บอกให้ เพราะฉะนั้นหลายคนที่ผ่านมามีโชคลาภทั้งบนมหาสมุทรและใต้มหาสมุทร นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะ คุณจะต้องไปซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น นะครับ ซื้อตามกำลัง ต้องซื้อให้ถูกกฎหมายนะ ถ้ามีคนขายลอตเตอรี่ไปยืนที่รถไฟฟ้าใต้ดินห้ามไปซื้อ เพราะคุณจะเป็นการผิดกฎหมาย คุณจะไปซื้อหวยใต้ดินทันที คุณห้ามซื้อนะ ต่อให้คนมายืนขายตลาดตรงนั้นห้ามซื้อ <laughs> เถียงไม่เลิกก็ทีนึง แหม นะ อันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอแสดงความดีใจหลายคนก็ถูกมีโชคลาภนะ คนที่ไม่ถูกก็ต้องรองวดต่อไปนะครับ เพราะว่าในแต่ละเดือนทุกๆคนก็รู้อยู่ใช่ไหม ก็จะมีอยู่2ช่วง นะ ก็จะมีช่วงกับลิงหุ้ย นะครับตอนนี้หมูเด้งรู้สึกว่ามันซบเซาลงไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงกับลิงหุ้ยก็กลับมา โดดเด่นเจิดจรัสเอา ช่วงไปก่อน นะ โอ้โห แหม กว่าจะมาทำคลิปได้เนี่ย โอ้โห งานก็เยอะ เหนื่อยก็เหนื่อย นะ หนูเนี่ยอดหลับอดนอนไปเลยหลับไปได้นอนเลยนะ เมื่อกี้ก็ไล่แมลงออกไปตัวใหญ่ แมลงบินมาชนกระบาล ชนหัว อย่างนี้ก็ไม่ไหว บางทีเมื่อวานก็บินเข้าปาก โอ้ย แมลงเยอะเหลือเกินเว้ย <laughs> มีโชคมีลาภนะ อันนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขเด่นเนี่ยนะ ก็งวดประจำในวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 นะครับนะ ก็คือ คนที่จะมีโชคลาภได้นั้นเนี่ย จะต้องเป็นคนที่อารมณ์ดีมีความสุข คุณก็ดูตามรูปมีความสุข นะครับ กินอิ่มนอนหลับดูหนังฟังเพลงครับ พยายามอย่าไปเครียดต่อสิ่งใด นะในเรื่องการบ้านการเมืองก็ปล่อยไป แล้วแต่ซิมเหลียงเลี้ยง <laughs> แล้วเสี่ยงโชคกันดีกว่า <laughs> อันนี้ก็ <coughs> แล้วแต่นะ ก็มีโชคลาภยิ้มเข้าไว้เสร็จแล้วคุณก็ต้องสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา นะครับในพื้นดวงของคนเราเนี่ยดูง่ายๆในดวงชะตาคุณถ้าคุณจะต้องมีโชคลาภมีความสำเร็จเนี่ยคุณก็ไปดูในตัวตำแหน่งตัวเลขของคุณ อยู่ในภพลาภะมีไหม นะอยู่ในภพลาภะมีไหมอยู่ในภพสู่ภะมีไหม นะตัวเลขอยู่ภพสู่ภะนั่นคือตัวเลขแห่งความสำเร็จ คุณก็สามารถนำไปเสี่ยงโชคลาภได้ ส่วนเลขแอบจะอยู่ในภพวินาศ นะครับโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตนะระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดาว นะครับในของอาจารย์เคล็ดลับเนี่ยนะเลขแอบคืออยู่ในภพวินาศจะมา 50-50% ยังไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะในดวงชะตา อันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพอคุณสวดมนต์พระเสร็จแล้วก็ดี นะครับวันนี้ตัวเลข เด่นเนี่ยนะที่คำนวณออกมา โอ้โห มันจะแจ้งแจ้งเหลือเกินเว้ย อย่าไปพูดชง พูดเลยไหม <laughs> พูดเลยนะ โอ้ยมีไม่เยอะหรอกนะ ตกใจหมด ก็จะมี8 6แล้วก็9นะครับ8 8 6 9นะอันนี้คือตัวเลขที่เด่นและคำนวณ นะครับแล้วก็ ถ้าตัวเลขจรเนี่ย นะตัวเลขของวันนี้ ก็จะมีเลขเอา <laughs> ทำคลิปไม่เสร็จสักทีนึง <laughs> งานมาแล้ว สต็อปก่อน นะ โอเคหายไป2 ชั่วโมง <laughs> อันนี้เมื่อกี้ถึงไหนนะตัวเลขใช่ไหม ตัวเลขของวันจรวันนี้คุณก็สามารถเสี่ยงได้ มันก็จะมีเลข5แล้วก็เลข8นะคุณก็สามารถไป เสี่ยงโชคลาภได้นะครับสีอะไรที่จะนำโชคลาภให้กับคุณในวันนี้นะครับ ก็คือสีส้ม สีส้มสีหมากสุกได้นะครับนำโชคลาภมาให้เป็นอย่างดีคุณจะไปซื้อ ลอตเตอรี่กับบุคคลประเภทไหนเป็นคนที่รูปร่างท้วม นะครับเล็กน้อยใบหน้าอาจจะมีแผลเป็นอยู่บ้างเป็นคนที่มีความรู้มีสติปัญญาดี นะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ไปซื้อลอตเตอรี่กับเขาได้ นะก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะครับอย่าลืมนะย้ำนะต้องซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น นะครับใบ2ใบแล้วต้องถูกกฎหมายนะห้ามซื้อหวยใต้ดินนะคุณจำไว้นะถ้ามีคนไปยืนขายแผงลอตเตอรี่รถไฟฟ้าใต้ดินข้างล่างคุณอย่าซื้อนะมันผิดกฎหมายพอคุณซื้อเสร็จปุ๊บ <laughs> ซื้อหวยใต้ดิน <laughs> เถียงกันไม่เลิกเลยอันนี้แซวๆนะ <laughs> ก็ว่าไปอะนะ วันนี้คลิปอาจจะดึกหน่อยนะ ลงดึกนะ ที่จริงทำนี่มันจะ 2-3 ทุ่มจะ 4 ทุ่ม เดี๋ยวจะพยายามโพสต์ให้ เร็วที่สุดนะใครนอนดึกบ้างยกมือขึ้น นะต่อมาเลยครับมาพูดถึงนะครับเลขนำโชคเลขโชคลาภเลขมงคลนะครับหมอฤทธิ์ผ่าดาวเศรษฐีนำโชคลาภใหญ่ในชนะสา ล้านล้านประจำในวันที่1กรกฎาคม 2568 นะครับว่าลัคนาราศีไหนจะมีโชคลาภ แล้วตัวเลขอะไรที่จะนำโชคลาภให้กับคุณ นะครับก็ขอให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จนะเพราะฉะนั้นสิ่งคำทำนายพยากรณ์นี้ที่คำนวณออกมาเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางคุณก็ไปเลือกและตัดสินใจเลือกตัวเลขที่คุณชอบ นะครับถ้าตรงใจหรือตัวเลขไหนนะคือมันจะมีเคล็ดลับบอก เวลาถ้าคุณดูตัวเลขไหนฟับตัวเลขไหนที่มันซ้ำอันนั้นแหละตัวเลขมีโอกาสที่จะออกตัวเลขซ้ำมีโอกาสที่จะออกนะครับไม่มีตำราไหนเขียนไว้นะ จำไว้แล้วออกสูงด้วยประมาณ 80-90% อันนี้นะครับมาพูดถึงราศีหลักแห่งโชคลาภ ราศีหลักของแห่งโชคลาภในวันนี้เลยก็คือชาวลัคนาราศีตุลครับ ตุลชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยนะ ถือว่าดวงชะตาในอิทธิพลดาวปัตตนิอังคารยังอยู่ราพะ นะก็คือเจ้าชะตาเนี่ยคนรักคู่ครองหรือรวมถึงคู่มิตรคู่สัญญาห้วนส่วนหุ้นส่วน นู่นนี่นั่น คนต่างๆจะนำโชคลาภมาให้ประสบความสำเร็จ นะแล้วตัวเลขของคนราศีตุลเนี่ยคุณก็จะมีเลข2 3มีเลข8แล้วก็1 5 2 3 8แล้วก็1 5นะครับแต่ให้จับเลือกตัวเลขที่คุณชอบได้เลยนะ ต่อมามาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษนะครับ คนราศีเมษในเห็นได้ชัดดาวพระราหูก็ย้ายมาเต็มที่ นะในดวงชะตาในเดือนนี้ นะครับใจเย็นๆนิดนึงอดทนนิดนึงซิมเหลียงเลี้ยงเหลาเอี้ยปอหอ นะครับดาวพระราหู ตั้งแต่ย้ายมานะครับจนถึงตอนนี้ยังมีอุปสรรคไม่ค่อยเต็มที่ แล้วคุณจะได้รับรู้ก่อนในคลิปนี้ก่อนคนอื่น หลังจากวันที่7กรกฎาคมเป็นต้นไปดาวพระราหูปลดล็อก ทุกอย่างจะเดินหน้าราบรื่นมีแต่สิ่งที่ดี ย้ำระวังการลุ่มหลงมัวเมามากจนเกินไป นะครับมันจะมีสิ่งอะไรเข้ามาให้คุณหลงไหลระวังนิดหนึ่งแล้วกันหลังวันที่7กรกฎาคมไป นะครับเพราะในดวงชะตาชาวราศีเมษเนี่ย ดวงคุณลาภะเป็นเกษตรเจ้าชะตาจะได้รับโชคลาภเป็นกอบเป็นกำอยู่แล้ว อันเนี้ยไม่ต้องห่วงมันดีในดวงชะตาของคุณ นะครับแล้วก็ ตัวเลขของชนคนราศีเมษเนี่ยนะ คุณก็จะมีเลข8 2 3เลขแอบก็คือเลข7นะครับ มี8 2 3แล้วก็เลข7จับคู่ได้เลยตามสบาย นะต่อมาชาวลัคนาราศี พฤษภ คนราศีพฤษภดวงชะตาคุณเจ้าชะตาจะมีโชคลาภทางด้านการเงินอยู่แล้ว นะครับในดวงของคุณเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จ ตัวเลขนำโชคเฉพาะของคุณก็จะมีเลข7นะครับ51นะ ส่วนเลขแอบก็คือเลข6นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปอะไรมากมายตามหลักเกณฑ์กฎเกณฑ์ นะครับตามหลักการ นะคุณก็ไปเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่เอา ไม่ต้องไปคิดมากต่อสิ่งใด นะครับเลือกตัวเลขที่คุณชอบนะ ต่อมาชาวราศีเมถุน คนลัคนาราศีเมถุนเนี่ยนะถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยดวงคุณจะต้องเดินทางไปแสวงหาโชคลาภจึงจะดี หรือดวงคุณเนี่ย นะบุตรบริวารจะนำโชคลาภมาให้ บุตรบริวารนำโชคลาภมาให้ นะครับตัวเลขของคุณก็จะมีเลข6มี8เลขแอบก็คือเลข0นะ8ออก6 8แล้วก็0จับคู่เช่น06ไอ้06เนี่ยนะ ยังมีโอกาสที่จะมาอีกนะ เผลอๆมันอาจจะมาบนมาล่างหรือสลับตำแหน่งหรือจาก มันจะเป็น60 06หรือ6996ไม่ใช่06เป็น0990อันเนี้ยน่าจับตาคุณก็ซื้อลอตเตอรี่เผื่อไว้นิดนึง นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ คนกรกฎเนี่ยนะถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีโชคลาภทางด้านการงานและโชคจากความฝันคนกรกฎเกตกุมรักมักฝันแม่นร้อยทั้งร้อย บางคนเนี่ยมาเล่าความฝันให้อาจารย์ฟัง ฝันถึงตัวเลข ตัวเท่าบ้าน ใหญ่ซะขนาดนี้ คุณจะจำไม่ได้ได้อย่างไรถูกไหม แล้วตรงด้วยออกด้วย นะเพราะเขาเห็นตัวเลขเห็นเลขเดียวไงแล้วไม่รู้เขาก็ ไม่รู้ยังไงเอาไปวิ่งเห็นไหม วิ่งไปไหนวิ่งไปซื้อลอตเตอรี่ แหม นะ เพราะฉะนั้นก็ชาวราศีกรกฎหรือไม่ท่านถ้าไม่อย่างนั้นตัวเลขคุณ ก็จะมีเลข07นะส่วนเลขแอบคือ15นะครับของชาวราศีกรกฎ ต่อมา ชาวลัคนาราศีสิงห์ คนราศีสิงห์นะถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีโชคลาภเข้ามาแต่ก็มักเก็บไม่ค่อยอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นคนสิงห์เนี่ยนะควรเสี่ยงโชคลาภพอประมาณนะครับ ตัวเลขของคุณก็จะมี15แล้วก็6 15แล้วก็6นะครับส่วนตัวเลขแอบก็คือ49นะ ของชาวราศีสิงห์ นะครับคนสิงห์ดีดีจะดีด้วยบุญกุศล เพราะฉะนั้นดวงคุณเนี่ยนะราหูเล็งนะ กฎแห่งกรรมเล็งชะตา เดี๋ยวเสาร์จะกลับมาจะได้ยืนยันว่าคุณเนี่ย ดีหรือไม่ดี <laughs> อันนี้บอกได้แค่นี้แล้วกันนะ ว่าคุณสิงห์ทำความดีรักพ่อแม่กตัญญูรู้คุณ นะ จงรักภักดีต่อชาตินะดวงดีครับร่ำรวย หรือสาวกลับมาโอ้โหนี่มันแย่มากเลยนะทุจริตคอร์รัปชันนู่นนี่นั่นผิดศีลผิดธรรม นะโอ้ยตกครับ <laughs> เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์ ถ้าตอนนี้นะ ตัวเลขของคุณก็จะมีอย่างที่บอก15แล้วก็6แล้ว49นะเขาได้บอกไปแล้วดีกว่า นะเพราะเสี่ยงโชคพอประมาณนะครับพอประมาณสิงห์พอประมาณ ต่อมาชาวลัคนาราศีกัน คนราศีกันเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาจะมีโชคลาภเข้ามาแบบไม่คาดฝัน ไม่คาดฝันดวงชะตาคุณเนี่ยมี49มี0มี49และ0ส่วนตัวเลขแอบก็คือ23ของชาวราศีกันนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล คนราศีตุลเนี่ยในดวงชะตาเป็นจระราศีเป็นราศีต้นธาตุ เขาเรียกว่ามีกำลังรุนแรงหนักแน่นและมั่นคง เป็นดาวซึ่งเดินแบบรวดเร็วครับ ถ้าเปรียบเสมือนถ้าตามตำราของอาจารย์เชยนะเขาจะเปรียบเทียบราศีหลัก นะราศีเมษราศีกรกฎราศีตุลราศีมังกร เรียกว่าเป็นดาวเสริฐก็เรียกว่าอย่างรวดเร็ว นะครับเพราะฉะนั้นในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะ ถือว่า ตุล คนรักคู่ครองคู่สัญญานำลาภมาให้ก็จะนำมาอยู่เรื่อยๆและนำมาเยอะไม่ใช่ว่าน้อยๆนะครับประสบความสำเร็จ ตัวเลขของคุณก็จะมี2 3 8และ15 2 3 8และ15ของชาวราศี ตุล ต่อมา ชาวลัคนาราศีพิจิก คนราศีพิจิกเนี่ยในดวงชะตาเจ้าชะตาจะมีโอกาส ที่จะมีชื่อเสียงมีโชคลาภความสำเร็จมีเครดิตที่ดีครับ มีอยู่แล้ว นะในช่วงจังหวะนี้ถามว่าคุณจะเสี่ยงโชคได้ไหม นะครับคนลัคนาราศีพิจิกมีโอกาสที่จะเสี่ยงโชคลาภได้ นะครับเพราะฉะนั้นดวงคุณตัวเลขก็จะมีเลข7มี49มี7และ49จับคู่ได้เลยตามสบาย นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู คนราศีธนูดวงชะตาของคุณเนี่ยเจ้าชะตาจะมีโชคลาภ จากการเสี่ยงโชคอยู่แล้ว นะครับนู่นนี่นั่นเข้ามานะคนธนูจะมีเลข2 3แล้วก็6 2 3แล้วก็6นะครับของราศีธนู ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร คนลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะอิทธิพลในดวงชะตาของคุณ นะครับเจ้าชะตามีโชคลาภเข้ามาก็มักเก็บไม่ค่อยอยู่นะคนมังกรก็คือ คุณจะเสี่ยงก็ได้ไม่เสี่ยงก็ได้หรือเอาพอประมาณ ตัวเลขของคุณก็จะมีเลข0แล้วก็3 2 0แล้ว3 2ไม่ต้องอะไรมากมาย นะครับของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม คนราศีกุมเนี่ยบุตรบริวารของเจ้าชะตาเนี่ยนะก็คือลูกคุณน่ะ จะมีโชคลาภวิ่งเข้าหาลูกคุณ หรือคุณมีโอกาสจะมีโชคก็ได้จากการเสี่ยงโชค ตัวเลขของชาวลัคนาราศีกุม ก็จะมี15แล้วก็49 15แล้วก็49ของชาวลัคนา ราศีกุมนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน คนราศีมีนเนี่ยนะถือว่าเจ้าชะตาจะมีโชคลาภวิ่งเข้าหา เพราะดาวเสาร์เป็นลาภะครับ คุณไม่ต้องกลัวครับตำแหน่งดาวเสาร์เป็นลาภะ คนที่จะต้องกลัว เสาเสียหรือเสาคุณจรเป็นกาลกินี อันนั้นนะคุณต้องกลัวเพราะกรรมเก่าถึงตัว นะครับแต่ถ้าคุณดวงคุณไม่ใช่ ไม่ต้องคิดมากคุณอาจจะเหนื่อยมีภาระความรับผิดชอบที่ต้องทำดีขึ้นโชคลาภก็จะมีเข้ามา เสาอยู่ราศีมีนจำไว้ บางคนไม่รู้ไปทายอะไรสเปะสปะเสาอยู่มีนในดวงชะตาของคุณมีอยู่สองอย่างหนึ่ง ถ้าให้คุณต่อเจ้าชะตาคุณจะต้องมีวิริยะอุตสาหะ ถ้าคุณเป็นคนที่มีศีลธรรมมีวิริยะอุตสาหะดวงคุณทำมาค้าขึ้นประสบความสำเร็จ แต่2มันเป็นทิฏฐิเจ้าคิดเจ้าแค้นเป็นกรรมผูกใจเจ็บ มันก็ส่งผลต่อดวงของคุณนะ เพราะฉะนั้นก็พยายามเลือกขยันขันแข็งลุยในการทำงานจะดีที่สุดประสบความสำเร็จคุณไม่ต้องกลัวเสาอยู่กับคุณ นะถ้าคุณไม่ได้ทำกรรมทำความชั่วร้ายอะไรคุณไม่ต้องสนใจครับ ยังไงคุณก็ดีครับ นะของราศีมีนนะเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีมีนโชคลาภวิ่งเข้าหาเต็มที่ แล้วตัวเลขของคุณก็จะมี49มี49แล้วก็มีเลขแอบ นะครับ เอาเดี๋ยว49 <coughs> เลขแอบคือ8แล้วมันแอบอะไร87ครับ8778ครับ อันนี้ของลัคนาราศีมีนนะก็ไม่ต้องไปคิดมากต่อสิ่งใด นะครับไม่ว่าคุณจะซื้อลอตเตอรี่อะไรก็แล้วแต่นะ อันนี้มาพูดถึงเลขแอบวันจรเลขแอบวันจรในวันนี้นะครับ ก็จะมีเลข87 67 06 01 05 14 19 45 95 43 93 และ32นะครับอันนี้คือเลขแอบของวันจรประจำในวันนี้ นะครับเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปคิดมากต่อสิ่งใดนะครับไม่ว่าคุณจะซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลเลขอะไรก็แล้วแต่ ก็ขอให้คุณทุกคนถูกขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภร่ำรวยกันทุกๆคนกันเลยนะครับต่อมาเลยนะครับนะเดี๋ยวทำไม่ทันนะเมื่อกี้ก็สายเข้าอีกทีนึง <laughs> ทำไม่เสร็จสักทีนึง งานเยอะ นะหมอฤทธิ์ผ่าดาวเศรษฐีนำโชคลาภใหญ่ในชนะสา รันรานประจำในวันที่1กรกฎาคม 2568 นะครับก็ไม่รู้วันนี้จะลงคลิปได้ทันไหมนู่นนี่นั่นถ้ามันไม่ได้ดึกเกินนะ หรือถ้าไม่อย่างนี้ถ้าลงก็ลงหรือถ้ามันดึกเกินอาจจะไปลงพรุ่งนี้ ก็แล้วแต่นะ ประจำงวดในวันที่1กรกฎาคมนะครับ 2568 ตัวเลขซึ่งคำนวณจากดวงดาวบนท้องฟ้า นะใช้ระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาวแม่นที่สุดใน3โลกอันนี้ตัวเลขเป๊ะๆคุณไปซื้อลอตเตอรี่ได้เลย นะครับมีโอกาสออกสูง เลขที่ออกก็คือ เลข แต่ คุณเห็นตัวเลขที่อาจารย์วงไว้ไหม วงวาทินวงไว้อย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นคุณจะได้เห็นตัวเลขเศรษฐีเด่น ก็จะมีเลข8นะครับ มีเลข8แล้วก็เลข6คุณเห็นไหม8กับ6แต่ไม่พอ ก็นั่นเลยเอา6ตั้งขึ้นเป็น9เพราะฉะนั้นก็จะมี86แล้วก็มีเลข9ดักไว้ ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับ ส่วนตัวเลข ตำแหน่งดาวที่ดี หรือตำแหน่งดาวมาตรฐาน นะ คุณจะได้เห็นดาวมันจะมีดาวเกษตรถึง3ดวง มีดาวอังคาร มีดาวอาทิตย์ แล้วก็มีดาวศุกร์เป็นเกษตร3ดาวนี้สามารถไปเสี่ยงโชคลาภได้ นะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จับคู่ให้กับคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เพราะฉะนั้นตัวเลข 80% 80% ก็จะมีเลข 86 89 82 76 36 แล้วก็ 46 อันเนี้ยคือ 80% นะครับคุณก็เล็งๆไว้ในไอ้86 89เนี่ยเล็งๆไว้ นะก็ซื้อไว้หน่อยหนึ่ง นะครับ ต่อมา 70% ไอ้ 70% จำได้ง่าย 70 คุณจะมีเลข 16 19 นะแล้วเว้นวรรค 06 และ 09 ขีดเส้นใต้ ขีดเส้นใต้ 0609 คุณจะได้มองได้ชัดเจน <laughs> จะรู้ไว้นะเล็งไหมตัวเลขที่คุณชอบ ต่อมา 60% คือ 60% ไม่ต้องอะไรมากมายหรอกจับมั่วๆก็ได้ 60% มันนั่นนู่นนี่นั่น ก็จะมี 0 5 1 5 1 0 5 7 5 3 5 4 แล้วแต่เลยนะคุณดูจับไป มันไม่ได้ ตามหลักเกณฑ์หลักการหรอก เพราะถ้าโดยตามหลักเกณฑ์หลักการคุณก็ดูจากที่วงกลมแดงๆถ้ามันอยู่ตรงข้ามก็มีโอกาสออกโยกหน้าโยกหลังโยกหลังตีโกนก็ว่าไป นะ ก็ขอให้คุณแต่โดยหลักแล้วเนี่ยนะคุณก็ดูเล็งๆก็พอแล้วมันก็มีโอกาสที่จะออกสูง นะครับแต่ถ้ามันเล็งกับสีแดงๆเช่น6ใช่ไหม6มันก็จะมี7 3 4อยู่ตรงนั้นนะอันเนี้ยก็จับคู่ได้ เลข8ก็จะมี2กับ9อย่างเงี้ยธรรมดานะครับ จับคู่ได้ต่อมา มาพูดถึง เลขแอบคำนวณในวันนี้เลขแอบคำนวณในวันนี้ก็จะมีเลข87 83 84 58 26 96 20 หรือ 02 เนี่ยแหละ 09 นะครับ นะ ต่อมามาถึงเลข3ตัว เลขท้าย3ตัวไม่ว่าจะเป็น3ตัวหน้าหรือ3ตัวหลังก็ตามนะครับ คุณก็จะมีเลข514 879 398 404 746 490 374 แล้วก็238นะครับ อันนี้คือเลขแอบนะ ของวันจรประจำในวันนี้ นะครับ นะเพราะฉะนั้นนี้ก็ครบแล้วในดวงชะตา12ราศีตัวเลขนำโชคหมอฤทธิ์ผ่าดาวเศรษฐีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ สาธุ นะไม่ว่าคุณจะซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลเลขอะไรก็แล้วแต่นะครับขอให้คุณถูกขอให้คุณมีโชคมีลาภกัน ทุกๆคนกันเลยนะครับ อาหังปิสาโทอาหังปาริโจโรปิริสาโทติประสิทธิเตและเมสาธุ สำเร็จสำเร็จสำเร็จนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ